สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Cherry Inter นะคะ เมื่อวานลี่สาธิตวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ Luminesce ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของโฟมเซรั่ม day cream night cream นะคะ วันนี้จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำก็คือตัว มาร์กหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ใช้แล้วจะทำให้หน้าเรากระชับยกกระชับขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาใช้กันเลย หลังจากก่อนอื่นก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ซับให้แห้ง แล้วก็ตามด้วยตัว มาร์กหน้าตัวนี้นะคะ นี่บีบออกมา แต้มแต้ม แล้วก็เกลี่ย อย่าอย่าใช้น้อยมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นตอนลอกเนี่ยมันจะลอกออกไม่ได้ มันจะขาด แค่ทาลงไปก็รู้สึกว่ามันตึงแล้วนะเนี่ย <laughs> เว้นช่วงบริเวณ ตากับปากเอาไว้นะคะ เริ่มตึงแล้วนะเนี่ย ทาให้ทั่วเลยนะคะ โอเค เกลี่ยให้ทั่วนะคะ โอเค พอทั่วเรียบร้อยก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการลอกทำยังไง ตอนนี้นะคะพอพอเรามาร์กเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พยายามทำหน้าเฉยๆไว้นะคะ อย่าไปยิ้มอย่าไปหัวเราะมาก เดี๋ยวจะเกิดริ้วรอยได้นะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ